นี่ครับ ส่งน้ำยางเพิ่งเสร็จครับ พี่ๆก็ตามหลังมาอยู่ครับ บังเอิญครับบังเอิญบังเอิญ วันนี้เราจะไป โอ๊ย ใครติดวะสำลีครับ วันนี้เราจะไป ออกทริปกัน แบบเบาๆครับวันนี้ครับ ไม่หนักมากครับ ไปแถวแถว ในควนในตัวหมู่บ้านนี่แหละครับ แต่ว่าจะไม่หนักมากครับ เพราะว่าฝนตกหลายวันครับ กลัวว่าจะ เจ็บช้ำเกินไปครับวันนี้ครับ ถ้าบุกเยอะๆครับ โอเคครับ ไปวางเครื่องหมายไปวางแอโร่กันครับวันนี้ โอเคครับผมเจอกันหน้าบ้านครับ นี่ครับผมวันนี้ก็พร้อมกันแล้วครับ4คันครับ เดี๋ยวคันที่5กำลังมาก็ CB ครับ คันน้ำเงินก็มีแต่รถครับคนขับยังไม่มีครับตอนนี้ โอเคครับนี่ก็พี่หวายกับพี่เจดครับ มาถึงมาแล้วครับผม วันนี้มี203ครับ205ครับ205ครับ105 BF ครับ ก็ฝาเชือกเรียบร้อยครับฝนตกอยู่หลายวันแล้วครับเมื่อวานน้ำท่วมครับ ก็วันนี้ก็ไปลุยต่อครับวันอาทิตย์ ยืดเส้นยืดสายกันนิดๆหน่อยๆครับวันนี้ครับวางแอโร่วางเส้นทางไว้สำหรับงาน วันที่ 20 พฤศจิกายนเดือนหน้าครับ โอเคครับผม นี่ครับทำงานเป็นทีมครับ นี่ดูซะก่อนครับผมพี่วายตัดนี้ครับนี่อย่างโปรครับอย่างโปรทุ่มเทมากครับทุ่มเทมากครับสะท้อนรอบนี้ทุ่มเทสุดๆครับผม อยากให้มากันครับอยากให้มากันครับนาวีครับนาวี ครับตอนนี้กำลังติด ไม่รู้เรียกว่าน้ำอะไรเหมือนกันครับรู้สึกว่าน้ำครับ พี่เจนครับ พี่หวายกำลังขึ้นมาครับจอดจอดจอดครับจอดก่อน ดูครับทางขึ้นของเราครับ เรียบร้อยครับ 250L <laughs> จะผัดอยู่แล้วครับ โอเคครับรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว โอ้ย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 เกี่ยวว่าวเกี่ยวว่าว เอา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  <laughs> นี่ครับผมสำหรับเนินแรกก็หอมปากหอมคอครับ โดนหนามเกี่ยวกันทั้ง3คันครับผม เนินนี้ดูเหมือนจะไม่ชันนะครับสบายสบาย แต่ก็แฝงไปด้วย หนามด้วยครับแล้วก็เป็นดินหนังหมูครับลื่นๆเลยครับ โอเคครับ นี่ครับวันนี้เรามาผูกรุ่งริ่งกันครับ ซ้ายมือนู้นก็จะเป็นทางที่ แยกไปซ้ายนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้ก็ หยุดก่อนครับหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปครับ ขวามือก็นี่ครับ พี่หวายกำลังหางกำลังถากอยู่ครับสีเหลืองนู้นครับ พุ่งตรงยาวขึ้นไปบนนู้นเลยครับผม โอเคครับ นี่ครับมาติดเครื่องหมายเรียบร้อยครับอันนี้กั้นครับผม ก็ลงกลับไปทางนู้นครับโน่นครับผมยาวไปนู่นครับ วันนี้มีพี่เจตกับพี่หวายมาช่วยครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของ ทริป30 กว่าโลนี้ครับ ติดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแยกครับตรงไปก็ นู่นครับไปนู่นครับซ้ายก็เป็นทางที่ถูกต้องนะครับ เป็นเหลืองดำครับ ถ้าออกขวาก็เป็น ขาวแดงครับผิดครับแบบนี้ครับ โอเคครับดูง่ายๆมากๆครับผม ติดทีมากครับติดทีมากๆครับ หลงอีกก็ไม่รู้แล้วครับผมรอบนี้ครับโอเคครับ ครับ โอเคครับถึงบ้านถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับวันนี้ครับ3คันครับพี่บาสซีบีรถไม่พร้อมครับวันนี้ ถึงอย่างปลอดภัยครับแวะกินเสือกินหมูสังกันนิดหน่อยครับผม พอชื่นใจครับเดี๋ยวเราก็จะ ไปทำภารกิจกันต่อครับ กินพอชื่นใจก็แยกย้ายกลับกันไปทำงานรับผิดชอบ ที่บ้านกันต่อครับผม โอเคครับ